ต่อที่ตลาดซื้อขายครับผมผมไม่ได้ทำสรุปชาร์ตมานะแต่ผมจะบอกว่า ทีมที่ดู น่าสนใจในเลขที่สองเนี้ยมีอยู่ประมาณสามทีมนะครับและไม่น่าสนใจก็มีพอสมควร อ่ะผมยกให้เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะครับที่ที่รู้สึกว่าน่าสนใจนะเบอร์หนึ่งเลยคือลาดลี ลาดลีเนี่ยเป็นทีมที่ เสริมทัพได้ได้ตัวแบบเนื้อหนังอ่ะเออได้ตัวแบบใช้งานได้เลยเนี่ยใช้ใช้ใช้งานได้เลยอาจจะเจริญศักดิ์เนี่ยอาจจะฟอร์มตกนิดนึงแต่ว่าผมว่าก็เขาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ถ้าจะเป็นตัวจริงที่ลาดลีก็ไม่น่ามีปัญหา กับตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา หรือซ้ายถ้าจะปรับมาอะไรเงี้ยเอ่ออะไรนะไมเคิลติงนะครับติงนางนางตังนิง ก็จะเข้ามาในโควต้าอาเซียนเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเล่นเป็นตัวสำรองได้เป็นโน่นเป็นนี่เป็นตัวจริงก็ได้เพราะว่าเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ แล้วก็มีเดี๋ยวจะมีอีกตัวหนึ่งไอตัวบราซิลผมจำชื่อไม่ได้นะครับยังไม่เห็นชื่อ พอเสริมชุดเนี้ยเอามีเควินเข้ามาอีกคนหนึ่ง พอเสริมชุดเนี้ยแล้วเสริมด้วยตัวที่มีน้ำหนัก มากอยู่พอสมควรเนี่ย ผมเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะหวังอะไรสักอย่างอ่ะทีนี้เรามาประเมินในสิ่งที่เขาหวังกันหน่อย แชมป์เนี่ยเขาคงไม่ได้หวัง ขนาดนั้นนะครับแชมป์ไม่ได้หวังขนาดนั้นเมืองไทยคัพตกไปแล้วนะครับเหลือ เอฟ เอ ใช่ไหม แชมป์ไทยลีกก็คงจะไม่หวังแต่ว่าปีนี้ ปีที่กำลังจะมาถึงอ่ะปีนี้ที่แข่งอยู่ก่อน ปีนี้ที่แข่งอยู่ก่อนเนี่ยมันยังมี เอ ซี แอล ทู อีกสองนัดให้เล่นก็คือการเจอกับเปอร์ซิบบันดุงนะครับ ซึ่งเขาก็เวทแล้วว่าถ้าเตรียมดีๆได้ตัวดีๆเข้ามา มีอาวุธเพิ่มมากขึ้นในแดนกลาง ทีมมันก็จะ ทีมมันก็จะเอ่อดาเนนติงเออ ทีมมันก็เขาเรียกว่า ได้ลงล็อกพอดีกับ การเสริมทัพเพื่อที่จะสู้กับเปอร์ซิปนะครับ เอ่อถามว่าทำไมทำไมไม่เอาตัวนอกมาหมดเลยเพราะว่าโควต้ามันไม่จำกัดนี่ คำตอบมันก็คือมันก็ติดโควต้าในลีกอยู่ดีครับ ถ้าเอาตัวนอกมาหมดโควมันก็ต้องแบ่งกันอยู่ <laughs> เนี่ยทุกวันนี้ก็เต็มอยู่แล้วถูกป่ะ ทุกวันนี้ก็เต็มอยู่แล้วอ่ะก็ต้องมีตัวออกตัวไปตัวออกตัวไปอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในเวของการเสริมทัพมันก็ต้องเพื่อสำหรับทั้งในใช้ในลีกแล้วก็ใช้ในเอ่อ เอ ซี แอล ด้วยนะครับแล้วมันก็ไม่ค่อยมีนักเตะที่มันจะขอเซ็นแค่หกเดือนมีแต่น้อยนะครับ มีแต่น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายว่าเสริมมาเนี่ยก็ดึงตัวไทยมาที่มันใช้งานได้ประสบการณ์เลเวลระดับทีมชาติสูงๆ อ่าเข้ามานะครับ ผมว่าเขาหวังนะหวังว่าจะจบรองแชมป์ได้สำหรับราชบุรีถ้าดูจากตัวที่เสริมแล้ว โอเคอาจจะเสียดายสกอตอาราไดส์หน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับตามที่เคยเล่าให้ฟังว่าเงินเดือนเขาแพงไปนะครับมันไม่พอที่จะอ่าพูดเอาไปเสริมตัวอื่นๆเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือรออันนี้รอดูเลยนะ ไม่แน่ว่าสัญญาฉบับนี้ที่ยืมตัวเจริญศักดิ์มาเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาซื้อขาดในอนาคต หมายความว่า ราชบุรีอาจจะ จ่ายเงินนิดเดียว เพื่อเอาเจริญศักดิ์มาเป็นของตัวเองแบบถาวรในฤดูกาลหน้านะไม่แน่นะไม่แน่ไม่แน่เพราะว่า เท่าที่ผมฟังมาเจริญศักดิ์อาจจะหมดอนาคตในใน บี จี แล้วอันนี้ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าฟังมานะครับ อาจจะมาอยู่นี่ถาวรเลยก็ได้ถ้าสมมุติว่าได้ไป เอ ซี แอล Elite ถูกไหมมันก็คุ้มอยู่นะครับ เอ่อเสร็จปุ๊บเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าดูจากน้ำหนักที่เสริมมาเนี่ย ผมว่าที่สองลุ้นได้เพราะว่าเขาก็มองว่าเขาเป็นเกรดเดียวกับท่าเรือและแบงคอกณชั่วโมงนี้ พอเราดูตรงนี้แล้วเนี่ยถ้าเขาเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายใน เอ ซี แอล ได้เนี่ยโหยิ่งไปกันใหญ่ อ่ายิ่งไปกันใหญ่หมายความว่านี่คือนี่คือการวัดระยะแหละว่าราชบุรีจะ จากทีมระดับภูธรเนี่ยระดับภูธรเขามีเชียงรายเป็นโมเดลอยู่แล้วเนาะเชียงรายเคยเป็นแชมป์ทุกรายการในประเทศมาแล้ว เออเขามีเชียงรายเป็นโมเดลเขาก็อยากที่จะทำให้มันเป็นแบบนั้นมากแต่ว่า timing ของเชียงรายมันดันมาก่อนราชบุรีเองก็ค่อยๆไต่เลเวลวิธีการมันโอเคแหละอยากเป็นแบบนั้นได้แต่ว่าเขาไม่ได้มีเงินจากในทุนที่เป็นแบบนั้นเหมือนเชียงรายในยุคที่เคยเป็นแชมป์ไทยลีก เขาก็ใช้วิธีการของเขาในการใช้เวลาในการสร้างในการรอในการเลือกอ่ะจังหวะไหนขายจังหวะไหนซื้อจังหวะไหนขายจังหวะไหนซื้ออ่ะอย่างเจริญศักดิ์สมมุติว่า สมมุติว่า สมมุติว่าเจริญศักดิ์มาอยู่นี่ถาวรทีมต่อไปที่เจริญศักดิ์จะไปก็คือท่าเรือไงขายได้ <laughs> ผมมั่นใจว่าจะไม่มีครั้งที่สามที่ บี จี จะเอากลับไปอ่ะเออ เออ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ เทแรกโจเป็นไปได้ไหมไม่เชิงแรกแต่ถ้าสมมติว่าอ่ะเจริญศักดิ์ไปแล้ว เดี๋ยวเอาโจมาแล้วแถมเงินให้ไปอ่ะลองลองจินตนาการภาพนี้อันนี้ผมผมเดานะผมเดาผมเดา โจทานเข็มดีตั้งค่าตัวไว้สมมติสี่สิบล้านบาทสมมติสมมติสมมติอันนี้ผมไม่แน่ใจอย่าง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 ที่บอกไป เจริญศักดิ์ประเมินค่าตัวตอนนี้ได้ สิบห้าล้าน หรือยี่สิบอ่ะสมมตินะสมมตินะยี่สิบอ่ะสมมติยี่สิบ หักบอกว่าคุณววินเอ่อทีมไม่ใช่คุณววินทีมงาน บี จี บอกว่าผมอยากผมอยากได้โจนาธานอ่ะผมจ่ายยี่สิบแล้วเจริญศักดิ์ไปได้เปล่า ถามว่าราชบุรีคุ้มเปล่าได้เงินและได้ตัวผู้เล่น ระดับดีกรีทีมชาติแล้วแต่คนมองเลยครับ ถ้าส่วนตัวผมมองว่าคุ้ม แล้วถ้าเจริญศักดิ์เล่นได้ดีผมว่าคุ้ม อยู่ที่ว่ามองยังไงเพราะเจริญศักดิ์ยี่สิบเจ็ดมั้งยี่สิบเจ็ดก็ อีกสักสองปีปล่อยไปท่าเรือกำลังสวย <laughs> แต่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้แล้วก็ไปเซ็นต่างชาติเข้ามาเออมันก็ยังยังมีที่จะไปได้มันจังหวะมันต้องขายมันก็ต้องขายอยู่แล้วถูกปะล่ะเออ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ ไอ้ที่ไม่ชอบท่าเรือมันไม่มาหรอกท่าเรือเคยติดต่อไปแล้วมันไม่ใช่ไม่ชอบ กูคุยกับมันวันนั้นน่ะ เออมันบอกว่าโอ้ทั้งบุรีรัมย์ทั้งท่าเรือเลยที่จะที่จะเอาตอนจะออกจากสมุทรปราการอ่ะมันบอกว่าไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าถ้าเลือกความชัวร์แล้ว <laughs> เลือกความชัวร์เล่นได้อ่ะ บี จี <laughs> เออ ที่ลบรูป บี จี หมดแล้วครับคงขายลาดลีแล้วครับนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นก็สำหรับเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งคือลาดลีครับอ่าจบไปหนึ่งทีมครับทีมต่อมาคือเบอร์สองนะเบอร์สองผมว่าคือทีมนี้ครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับ คือ บี จี เนี่ยเอ่อเอา เอาตัวญี่ปุ่นมาบวกกับเอาตัวเนี่ยธนวัฒน์พิมโยธากลับมาอ่า บวกกับตัวเด็ก จากแทมเปญอีกสองคนจริงๆไม่น่าเอากลับมาเนอะ ไอ้สองคนนั้นน่าจะได้เล่นในรอบต่อไปของอีลิทด้วยซ้ำอ่ะเอ้ย ไอ้สองคนไอ้ประตูอ่ะเออ ไอ้ประตูกับไอ้ไอ้กองหน้ามั้งน่าจะได้เล่นใน ลีกทูรอบต่อไปด้วยอ่ะโหเสียดายประตูฝีมือดีอยู่น้องอายุสิบแปดเองมั้ง อ่า บี จี นี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่เสริมเข้าจุดเหมือนกัน ธนวัฒน์พิมพ์โยธาผมชอบมากปีที่แล้วผมว่าเป็นหนึ่งคนที่ผมประทับใจมากในในเลกแรกนะ คือเหมือนจะไม่มีอะไรเลย underrate มากๆแต่แม่งน้องแม่งเล่นเข้าระบบของเชียงรายสุดๆแล้ว อาจจะอาจจะมาดับที่นี่ก็ได้นะใครจะไปรู้ นะฮะ บี จี เนี่ย คือ ธนวัฒน์พิมพ์โยธาเนี่ยการันตีเล่นได้ถ้าได้เล่น ผมชอบมันมีแมตช์หนึ่งแมตช์เจอท่าเรือมั้งแมตช์เจอท่าเรือ เริ่มเกมเนี่ยเล่นแบ็กซ้ายอ่าเล่นแบ็กซ้ายเริ่มเกมเหมือนเป็นเซนเตอร์ตัวที่สามด้วยซ้ำก็คือเหมือนแบบเขาก็ rotate กันเล่นเป็นล้อเป็นวงของเชียงรายอ่ะ คือถ้าถ้า ถ้าบุรีรัมย์เล่นเป็นตัวยูอ่ะเชียงรายเซนเตอร์จะเล่นเป็นครึ่งวงกลมอ่าจะวนวนเวียนเวียนกันซ้ายขวามาขวาซ้ายอยู่อย่างเงี้ยนะ ไอ้ธนวัฒน์วิมโยธาเล่นครึ่งแรกเป็นแบ็กซ้าย แล้วก็เปลี่ยนเอาตรงกลางออกคนหนึ่งผมจะไม่ได้เอาใครออก แล้วก็เอาธนวัฒน์ไปเล่นเป็นตรงกลางแทนแล้วส่งธวัชชัยอินประโคนมาเล่นแบ็กซ้ายโอ้โหเล่นมิดฟิลด์แม่งก็เล่นได้ว่ะ เชี่ยแม่งโคตรสารพัดประโยชน์เลยดีแบบดีเกินอ่ะเออ ดีแบบ เฮ้ยทำไมมันถึงแบบไม่ไม่โดดเด่นขึ้นมาช่วงเป็นดาวรุ่งวะอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะว่าระบบมันเอื้อกับกับตัวตัวน้องมันด้วยนะเอออาจจะเป็นเพราะระบบด้วยอะไรเงี้ยแต่มันก็เลยทำให้แบบตัวน้องหรือว่าใครไปเล่นเชียงรายก็ดีหมดอะ เอ้ยแต่อติคุณมีท้วมออกมาจากเชียงรายตอนอยู่กับอุทัยผมว่าไม่ดีว่ะ ไม่ดีเหมือนตอนอยู่เชียงรายว่ะเออเห็นเล่นแล้วช้าชิบหายคนหนึ่ง อ่ะส่วนไอ้ตัวญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องไปฝากความหวังกับมันมาก ไอ้พวกตัวญี่ปุ่นเนี่ยนะโยชิอากิทากากิอะไรพวกเนี้ยอ่า ผมไม่หวังหรอกผมแค่รู้สึกว่าเอ่อ บี จี เขาก็เซ็นมาในเวที่เซนเซจะไม่โดนแทงอ่ะสมมติว่าตัวไทยไม่วิ่งให้ก็ไอ้พวกเฮียนี่ก็วิ่งให้ เอาหน่อยเว้ยพวกมึงญี่ปุ่นมันกูเฮียเดี๋ยวกูตกงานกูตกงานมันก็ไปด้วยกันกับกูเนอะไอ้สัส อะไรประมาณนั้นนะครับก็มาด้วยกันนะครับเพราะว่าแกก็เข็นไอโดอีจนยิงได้นะ เซนเซน่ะเออแกก็ผมว่าเซนเซยังไม่โดนปลดหรอกทรงนี้เผลอๆไปลุ้นที่สองเอาอะ จริงนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยยังมีดาวรุ่งที่ให้ใช้งานอยู่นะครับแล้วปลายปลายปีก็อันนี้นี่นี่ปลายปลายปีก็ก็โผล่โผล่ขึ้นมาเล่นกันบ้างแล้วนะครับแล้วยังมีตัวอย่างนาธานเจมมีโน่นมีนี่มีอิกซานที่เข้ามาอีกนะครับอ่ะก็ประมาณเนี้ยสำหรับ บี จี ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ที่ดูน่าสนใจในเลกที่สองนะครับดูว่าอ่ะถ้าสมมุติมองกันในภาพนี้ก็คือลาดลีเนี่ยลุ้นที่สองแน่ๆ บี จี ผมว่าเขาก็อยากเล่น Elite เซนเซเองก็อยากกลับไปทำทีมใน Elite เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทรงเนี้ย ผมว่า มีลุ้นทั้งคู่อาจจะเป็นสองทีมที่แย่งกัน ถ้าเรือเสริมตัวอย่างเฮี้ย <laughs> ไปเอาตัว <laughs> ไม่ต้องไปหวังครับท่าเรือ <laughs> แล้วตัวตอนแรกบอกเสียคุณโอเลยดีกว่าดูอีกตอนนี้ให้คิดใหม่เออว่ะเออผมผิดเองแหละผมอาจจะดูบอลไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ไอโดอีแม่งเอ้ยแต่ถ้าไอเสียคุณโอเลยอยู่ในมือเซนเซจะดีก็ได้นะ <laughs> ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ตัดหน้าเจออกทำไมอ๋อก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งมาโม้ไอ้สัตว์เออเซนเซเรียกอิกซานกลับแต่ไม่เรียกอิลฮานกลับเหรอมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วทรงนั้นน่ะอิลฮานน่ะมันเล่นไม่ได้อิลฮานไปเล่นบุรีรัมย์เล่นได้ที่ไหนเราไอ้เหี้ย ใช่ปะล่ะอ่ะก็ถือว่าผมว่าลาดลีกับ บี จี จะเป็นสองทีมที่จะแย่งที่สองกันส่วนท่าเรือจบที่สามเอ้ยอะไรไม่ใช่ ท่าเรือเนี่ย ปีนี้นะดีที่สุดแล้วในรอบสิบปีนี้เลย ปีนี้ดีสุดแล้วแต่ว่าเสริมเลขสองดันศึกเสริมไม่ดี ถามว่าได้เฟยมาดีไหมเฟยก็ก็ปลดระวางมาจาก เชียงเอ่อ บี จี และกับเชียงรายฟอร์มที่ดีที่สุดคือตอนอยู่เชียงรายก็ก็ น่าจะเป็นตัวสำรองที่ท่าเรือด้วยซ้ำเอ่อไอตัวอะไรวะไอชื่ออะไรวะ ไอกองหน้าบราซิลที่มาใหม่ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าบอกไม่ได้แต่ว่าตัวโครงเดิมเขาดีอยู่แล้วผมเลยไม่ได้นับตรงนี้นะ ไม่นับว่าการเป็นการเสริมทัพเพราะว่าตัวตัวโครงเดิมเขา ค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือผมว่าเสริมได้ดีนะคือชลบุรี ชลบุรีเนี่ย เลขสองเหมือนรู้ว่าตัวเองมีมีปัญหาอะไรละเออรู้ว่ากองหน้าไม่คมอ่า รู้ว่าจบสกอร์ไม่ได้เนี่ยจริงๆไม่ใช่ปั้นเกมไม่ได้ปั้นเกมได้แต่จบไม่คม หลังก็ก็มีปัญหาแต่ก็เลือกที่จะยังเก็บโครงเดิมไว้อยู่นะครับยังเก็บจอร์จฟิลิเป้เอาไว้อะไรเงี้ยนะครับไม่มีข่าวออกปะวะไม่มีนะเออหรือว่าออกไปแล้วไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจกูจำไม่ไม่เห็นข่าวเหมือนกัน ไม่เห็นข่าวว่าออกเหมือนกัน แต่จำได้ว่าจะปล่อยนะครับ ผมว่าเขาเสริมมาเนี่ย น่ากลัวที่สุดแล้วสำหรับชลบุรีเป็นอันดับสามเนี่ยผมให้ top three สามทีมอะ ทีมนี้แรกคือลาดลีอาวุธหนัก ทีมสองคือ อ่า บี จี ที่มาเติมโครงสร้างที่เซนเซวางไว้ แล้วก็ชลบุรีครับ แก้ปัญหาในการมีปัญหา มีปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการเติมในจุดที่ขาดจริงๆ เกคูล่าเนี่ย อ่าเท่าที่ทราบมาก็คือจะปล่อยแน่ๆแหละ แต่ยังไม่มีทีมเอาแค่นั้นเอง หนักเลย เออ หนักเลยนะครับ ก็ที่ตัวอื่นๆไม่รับเด็กนะ ไม่รวมเด็กก็ตัวนอกที่เข้ามาก็เติมได้อยู่ดีอยู่เผลอๆอาจจะ ดีกว่าดีกว่าตัวที่มีอยู่ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ เอ่อสิ่งหนึ่งที่ชลบุรี รออยู่ก็คือกองหน้าตัวจบนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ยศกรเข้ามาได้คนอื่นๆเข้ามาก็ก็น่าจะลงล็อกในระดับหนึ่ง จริงๆมันไม่ต้องแก้อะไรมากขนาดนั้นด้วยนะครับ จริงๆในในเลกแรกเนี่ยถือว่าโอเคนะ กับเกมที่กลับมาชนะได้กลับมาชนะบุรีรัมย์ชนะเมืองทองเนี่ยผมว่าก็มีเกมที่ดีอยู่สำหรับชลบุรี แล้วก็เสริมทัพได้ค่อนข้างลงล็อก อ่านี่คือเลขสองใช่ไหมใช่ป่ะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้คือประตูทั้งหมด อ๋อ โบลิงกีก็เห็นข่าวว่ามีปัญหา ผมก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร แต่เหมือนไม่มีปัญหานะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าใครไปบอกว่ามีปัญหานะครับ เออนี่คือตัวใหม่ อภิวัตชูไพรใช่ป่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน <laughs> อันนี้เคเวนอิกนาซิโอครับ กลับมาเล่นแล้วนะ เออ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม ก็ลาดลี บี จี แล้วก็ชลบุรี ตัวส่วนที่มันอื่นเสริมเฉยๆ บุรีรัมย์เงี้ย เสริมเฉยๆ ผม ผมเฉยๆการเสริมของบุรีรัมย์อ่ะ เออ ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอีกหรือเปล่า ตลาดยังไม่ปิดนะครับ